ผมเป็นตัวแทนของกลุ่มเสรีชนคนพระนครนะครับ ผมมาอ่านแถลงการณ์ในวันนี้นะครับ เพื่อประณามการตัดสินใจของผู้ใหญ่ ในมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร การแสดงจุดยืนทางการเมืองเป็นเพียงส่วนหนึ่งของประชาธิปไตย ที่เรามีสิทธิ์เรียกร้องสิ่งที่เราต้องการ แต่การแถลงการณ์ของมหาวิทยาลัยในวันนี้ ได้แสดงออกแล้วว่าไม่ต้องการให้มีการชุมนุมเกิดขึ้น ถือเป็นการริดรอนสิทธิและเสรีภาพของนักศึกษาอย่างแท้จริง เพียงการแสดงจุดยืนทางการเมือง ไม่ได้เป็นการกระทำฝ่าฝืนกฎของมหาวิทยาลัยแต่อย่างใด แต่ทางคณะผู้บริหารกลับมองว่า เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายต่างๆ ทั้งยังมีการไล่นักศึกษาออกจากมหาวิทยาลัย ถือเป็นการกระทำโดยมิชอบ ทั้งนี้ ท่านได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าท่านเป็นเผด็จการ ไม่ต่างจากนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของประเทศไทย ที่รู้ด้วยอำนาจต่างๆ การกระทำเช่นนี้ถือเป็นที่น่ารังเกียจในระบอบการบริหารด้วยประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ขอบคุณครับ หากท่านมีความคิดเห็นตรงข้ามกับเรา เพียงใช้เหตุผลครับ ไม่ใช่ใช้อำนาจ ขอให้ท่านแสดงจุดยืนของท่าน เพื่อใช้เหตุผลของท่าน มาถกเถียงกับพวกเราแทนการปิดสถาบันแบบนี้ครับผม
การใช้เครื่องมือของรัฐในการคุกคามประชาชนทันที โดยการโดยการยุติดำเนินคดีและปล่อยตัวผู้ชุมนุมทั้งหมดอย่างไม่มีเงื่อนไข ข้อที่สอง สร้างพื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุยเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ ข้อที่สาม ประยุทธ์ต้องลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี ข้อที่สี่ เปิดรัฐสภาเปิดประชุมเลือกนายก กดดันสวงดออกเสียงสสเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์เลือกนายก และแก้ไขรัฐธรรมนูญ ข้อห้า การเลือกนายกโดยรัฐธรรมนูญหกสิบได้กำหนดให้เลือกจากบุคคลที่อยู่ในบัญชีรายชื่อ ว่า ได้ได้อยู่ในบัญชีรายชื่อว่าที่นายกของพรรคที่มีสสไม่น้อยกว่าห้า หรือไม่น้อยกว่ายี่สิบห้าคน ข้อที่หก นายกประกาศใหม่ สัญญาประชาคม ภารกิจสำคัญของนายกรัฐมนตรี คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเร็วที่สุดยิ่งดี ให้คำมั่นสัญญา ว่าจะยุบสภาทันที เมื่อมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติม รัฐบาลชุดนี้จะมีอายุประมาณสี่เดือนเท่านั้น ข้อสุดท้าย รัฐธรรมนูญประกาศใช้เมื่อไหร่นายกต้องประกาศยุบสภา โดยรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมผ่านประชามติและประกาศใช้ ยุบสภาเลือกตั้งภายในกติกาใหม่ สวไม่มีอำนาจในการเลือกนายก โดยกติกาใหม่การเลือกตั้งก็คือบัตรเลือกตั้งต้องสองใบนะครับ ประชาชนได้เลือกตั้งสสร เข้ามาทำหน้าที่ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ โดยสสรต้องยึดโยงกับประชาชนทั้งหมด ห้ามยึดโยงพรรคการเมือง